โอ้ย ไปย้ายหมายใหม่ปะ เป็น บ่หมานแล้วกูว่า
บ่ไปอ้าย
โอ้ย บ่หมานจะได้ พุ้นน่ะ สิไปหมาน จักเทพจักพระบ่นะ มากวนหน้าด่างหมายกูแล้ว ไปย้ายหมาย แม่นหยังเนี่ย แม่นหยัง เว้าหยัง ปลากด
ปลากด
โอ้ ได้ยินแต่ปลากด
ปลาตองไก่
ปลาตองไก่
ซิวอ้าว ดอกดอกดอก
ฮ่า ไปเซา ไปเซา ดอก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  โอ้ ของมึงวะ โอ้ ไปก่อน
อย่าทำบาปเลย มันไม่ดีหรอก
เป็นตาบ่ได้ปลาดอกมึง
บ่ได้ดอกปลา ได้แต่เขียดเหลืองนี่แหละกูมึงนะ
มึงมาใส่เบ็ด คือมึงมาเมตตาแล้วใส่ชุดนี้
บอกอยู่ ไอ้บอลหมดเลย หนาม หนาม มึงมีแตน แตนนี่เนี่ย แตนขี้หมาเดียวมันนะ เอากล้องมาจ่อด้วย
อันนี้นะ เอายัง พอข่อยเห็นแล้วนะ ข่อยเลยบอกมึงลบแล้ว ไปแล้วนะ
เก่าเลย ตัวเยอะเลย
เจ็บทุกเรื่อง
ใช่ อู้ สุดยอดอีหลี โอ้โห
เจ็บทุกเรื่อง เออ นี่ตรวจเร็วเถอะวะ
มันจึงเข้าปากมันพอดีแหละ
ไอ้เบิ่งไว้ นี่อยู่ในระบบ เวลาทำงาน